สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ คลิปนี้ก็จะมีพระสวยพระแท้สายพราย สายเสน่ห์แรงๆสายโภคทรัพย์นะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็จะนำมาเล่าให้พี่ๆได้รับฟังกัน ที่เห็นด้านหน้านี้ก็คือเป็นพระขุนแผนผงพรายครับและและกุมารผงพราย ของหลวงปู่ทองมีสุจิตโต แห่งวัดแดงหม้ออำเภอเขื่องใน จังหวัด อุบลราชธานีครับ นะครับ นี่คือพระเกจิคณาจารย์ที่ส่วนตัวผมเองเนี่ยได้ไปสัมผัสกับท่านนะครับได้ไปทำบุญประสบการณ์มากมายครับนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเคยถูกหวยกับท่านด้วย <laughs> เคยถูกหวยกับท่านด้วยนะครับทำคลิปไว้แล้วนะครับเนี่ยมีหลักฐานด้วยนะครับ <laughs> และครั้งนี้นะครับและครั้งนี้เป็นโอกาสดีที่หลวงปู่ท่านได้ สร้างพระวัตถุมงคลขึ้นเป็นรุ่นแรกของท่าน เป็นขุนแผนครับผงพรายด้วยนะครับผงพรายนะครับไม่ใช่ ขุนแผนธรรมดานะครับนะฮะเพิ่งปลุกเสกเสร็จอาทิตย์ที่แล้วเลยนะครับแล้วก็พระเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับถือได้ว่าเป็น มีความสวยงามนะครับมีความสวยงามมากนะครับก็อยากจะ นำมาเล่าให้พี่ๆได้รับฟังกันด้วยนะครับถึงพระขุนแผนรุ่นนี้นะครับส่วนประวัติขุนแผนเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะนำมาเล่าคร่าวๆให้พี่ๆได้รับฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับเนื่องจากเป็นพระที่สวยนะครับผมก็เช่าบูชามานะครับพระรุ่นนี้สร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ครับย้ำอีกครั้งนะครับสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เนื้อนำเลิกนะครับอาถรรพ์มหาพูดสร้างทั้งหมดยี่สิบห้าองค์ก็คือในองค์ในมือของผมนี่แหละนะครับฝังตะกรุดทองคำด้วยนะครับฝังตะกรุดทองคำองค์นี้เป็นนำเลิกนะครับสร้างยี่สิบห้าองค์ส่วนเนื้อบูชาครูเนื้ออาอาถรรพ์เจ็ดป่าช้าสร้างห้าสิบเก้าองค์ เนื้อลองพิมพ์ลุ้นโชคฝังพิเศษนะครับฝังพิเศษนี่อาจจะเป็นฝังพิเศษนะครับก็อาจจะเป็นตะกรุดเงินตะกรุดทองคำหรือเป็นกุมารทองก็ว่าไปนะครับสร้างแปดสิบแปดองค์ ส่วนรายการนำโชคนะครับลุ้นนำโชคเนี่ยสร้างทั้งหมดหกร้อยยี่สิบเจ็ดองค์ก็จะรวมกันทั้งหมดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ด้วยกันนะครับก็มีมวลสารเป็นผงพรายที่หลวงปู่ท่านได้เก็บสะสมไว้แล้วนำมาทำเป็นวัตถุมงคล แล้วก็ เชื่อได้ว่าพี่ๆหลายท่านเนี่ยหากใครติดตามคลิปในช่องของผมเนี่ยก็จะ เห็นนะครับผมไปทำบุญกับท่านอยู่บ่อยๆ ไปทำบุญกับท่านแล้วก็ไปสนทนากับท่านนะครับท่านเป็นพระผู้เฒ่าที่เมตตามากนะครับหลวงปู่ทองมีสุจิตโตท่านจารอักขระเลขยันในตะกรุดเนี่ยเข้มขลังนะครับและลายมือสวยมากจานยันเป็นแผ่นนะครับยันไทยเศรษฐีเนี่ยเป็นกรอบเป็นกรอบเนี่ยงดงามมากนะครับเป็นลายมือที่สุดยอดจริงๆลายมือของคนอายุเก้าสิบสี่ปีนะครับ <coughs> นะครับโอ้ขออภัยนะครับ มาครับมากลับมาก่อนใครอยากฟังรายละเอียดเดี๋ยวดูอีกคลิปหน้านะครับคลิปนี้เรามาดูพระกันเลยนะครับมาดูของหนักเลยนะครับนี่ครับ แกะไหมครับโอ้โหไม่อยากแกะเลยนะครับนี่ฮะ ตะกรุดทองคำแท้ครับตะกรุดทองคำแท้นะครับองค์นี้ตะกรุดทองคำแท้เนื้อนำเลิกนะครับนำเลิกตะกรุดทองคำแท้ฝังอาถรรพ์พรายนะครับมีชิ้นพรายด้วยนะครับดูครับ ตะกรุดทองคำแท้นะครับด้านหลังก็ฝังกุมารทองที่เป็นผงพรายผสมผงพรายอยู่ด้วยนะครับก็จะมีปั๊มชัดเจนครับหลวงปู่ทองมีนะครับเป็นชื่อของท่าน มีโค้ดด้วยนะครับโค้ดนี้น่าจะเขียนว่าทองมีหรือทองเฉยๆนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้แกะผ่านซองเนาะเดี๋ยวต้องต้องส่องดูนะครับ เป็นโค้ดนะนะฮะเป็นโค้ดเนาะอ่ะเป็นโค้ด แล้วก็นี่ฮะดูครับ ไม่ทราบว่าเป็นยิงเลเซอร์หรือว่าเป็นการกดนะครับแต่น่าจะเป็นการยิงเลเซอร์นะนำเลิกนะครับหมายเลขสองศูนย์ นำเลิกหมายเลขสองศูนย์ครับ โอ้ให้ชมของหนักเลยนะครับนี่ฮะ สดๆเลยไม่อยากแกะนะครับองค์นี้เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว <laughs> นี่ฮะดูครับเพื่อจะมีพี่ๆที่สนใจอยากจะเช่าบูชาวัตถุมงคลของพระผู้เฒ่าที่อายุกว่าเก้าสิบสี่ปีนะครับกว่าเก้าสิบสี่ปี โอ้โหใครได้ไปสัมผัสท่านเนี่ยนะครับอยากจะแนะนำจริงๆนะครับหากใครเดินทางไปที่จังหวัดอุบลราชธานีโดยเฉพาะผ่านอำเภอเขื่องในเนี่ยอยากจะแนะนำให้ไปทำบุญกับท่านไปกราบขอพรท่านนะครับเพราะว่าท่านท่านเมตตามากนะครับหาได้ยากนะครับพระอายุยืนแล้วก็ยังสามารถจารอักขระเลขยันต์ได้สวยงามแล้วก็พูดจาฉะฉานนะครับท่านมีเมตตาอยู่ในตัวนะครับ ดูครับผู้สร้างก็สร้างได้อย่างสวยงามนะครับดูครับอุ้ยนะครับพิมพ์พระนะครับ ดูครับ โอ้ย องค์นี้ตะกรุดทองคำนะครับ ทองคำแท้นะครับอันนี้ตะกรุดทองคำแท้นะครับเนี่ยตะกรุดทองคำแท้นะครับ ดูครับ ตะกรุดทองคำแท้ๆเลยนะครับ ดูครับนำเลิกครับองค์นี้นำเลิกนะครับ องค์นี้นำเลิกนะครับอ่ะ อันนี้เป็นรายการลุ้นรายการลุ้นนะครับรายการลุ้น ก็จะมีหลายๆเนื้อนะครับมีหลายเนื้อด้วยกันนะครับโอ้โหด้านหลังน่าจะมีเป็นจานไหม เป็นเป็นการจานอักขระเลขยันต์ไหมครับหรือปั๊มนะครับพี่ๆดูหน่อยนะครับอ๋อนี่ครับโค้ด โค้ดทองครับทองครับทองนะครับทองเห็นไหมครับน่าจะเขียนคำว่าทองครับ เมื่อกี้ดูไม่ชัดนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตส่องผ่านซองเลยเนาะเพราะว่า แหมไม่ต้องแกะนะครับเดี๋ยวเสียดายเนื้อพระนะครับเดี๋ยวจะสัมผัสไปซะเปล่าๆนะครับ ดูครับ อันนี้เป็นพิมพ์พระขุนแผนเป็นพิมพ์ทรงพลใหญ่นะครับ ดูดูดูหน้าพระนะครับ เนี่ยเป็นพระขัดสมาธินะครับ สมาธิราบปางมารวิชัยนะครับ เขาเรียกปางขัดสมาธิราบปางมารวิชัย นั่งอยู่ในซุ้มเรือนแก้วนะครับ นั่งอยู่ในซุ้มเรือนแก้วนี่ก็บ่งบอกว่าเป็น เป็นขุนแผนนะครับขุนแผนตรงนี้หมายเลขสี่หกครับสี่หกก็เลขสวยครับ รวมกันแล้วได้สิบนะครับ อ๋อผมว่าน่าจะเป็นปั๊มนะเป็นยันที่ปั๊มนะครับอ่าหลวงปู่ทองมีนะครับ นี่ฮะ ก็จะมีคำว่าทองนะครับทำอะไรก็มีเงินมีทอง นะครับ อันนี้น่าจะเป็นยันที่ ที่ท่าน ทำออกมานะครับ แล้วทำเป็นปั๊ม อืมใครอ่านออกก็ ช่วยอ่านทีนะครับ ว่าท่านจารย์เป็นเลขอะไร น่าจะเป็นอะไหมครับ อืมอะ อุ โอ้ไม่ใช่นะโมครับนะน่าจะนะโมพุทธายะนะครับ หรือเปล่า <laughs> นะครับอันนี้เดานะครับอันนี้ที่เป็นตัวนะนะครับนะโมพุทธนะครับ ทา สระอา ยะ นะครับยะหรืออุนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้ใครทราบบอกทีนะครับใครทราบบอกทีนะครับองค์นี้หมายเลขห้าสามครับ ห้าสามนะครับก็มีความสวยงามนะครับองค์นี้เป็นเนื้อสีขาวนะครับ โอ้ยสวยงามนะครับนี่ฮะ ท่านเป็นพระที่สมถะเรียบง่ายนะครับผมไปบ่อยมากนะครับใครติดตามคลิปในช่องของผมเนี่ยจะเห็นว่าผมเนี่ยไปบ่อยมากนะครับไปหาท่านนะครับ นี่ฮะส่วนตัวก็มีความศรัทธาแล้วก็มีประสบการณ์ในการไปหาท่านแล้วก็ถูกหวยด้วย <laughs> นะอันนี้หมายเลขสามหกครับ โอ้ พระรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่สวยนะครับนะฮะขนาดก็พอดีครับขนาดก็พอดีไม่ใหญ่มากนะครับ ขนาดก็พอดีไม่ใหญ่มากนะครับ องค์นี้หมายเลข สามสี่ครับหมายเลขสามสี่ อุ้ยสวยงามนะครับ เป็นโค้ดทองนะครับเดี๋ยวจะส่องให้ดูใหม่นะครับ โค้ดทอง นะครับ องค์นี้นำเลิกเนาะนะครับตะกรุดทองคำด้วยนะครับ นี่ฮะนำเลิกตะกรุดทองคำครับ สวยงามมากนะครับโอ้โห มีมวลสารชัดเจนติดที่หัวไหล่นะครับ ส่วนด้านล่างนี้จะเป็นกุมารทองครับกุมารทองผงพรายเช่นเดียวกันออกในพิธีเดียวกัน นะครับออกในพิธีเดียวกันนะครับดูครับให้ดูคร่าวๆเนาะนะครับทำละเอียดนะครับงานดีงานละเอียดมากมีหมายเลขด้วยหกหนึ่งนะครับเนี่ยนะฮะดูครับหมายเลขหกหนึ่งตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะ ให้ดูคร่าวๆเนาะกุมารทองมีห้าองค์นะครับเนี่ย กุมารทองโอ้โหองค์นี้หมายเลขหกหกครับเออหกหกครับหกหกหรือหกเนี่ยเป็นภาษาจีนเนี่ยครับแปลว่าอะไรครับน่าจะแปลว่าร่ำรวยหรือเปล่า <laughs> นี่คนหากันเยอะนะหกหกเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันพ้องเสียงหกนะครับนี่แปลว่าความร่ำรวยนะครับ เหมือนเทพนะฮกลกซิ่วอะไรประมาณนี้นะอันนี้เก้าสองครับ เก้าสองเป็นเนื้อกุมารทองนะครับโอ้สวยงามครับเนี่ยฮะเป็นเป็นผงพรายเช่นเดียวกันนะครับกุมารทองนี่ก็ผงพรายเช่นเดียวกันนะครับ โอ้ยสวยงามครับ เนี่ยฮะ สวยงามนะครับ หากสนใจนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปดเป็นเบอร์โทรของผมแอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับพี่ๆเพราะว่า ได้มาเท่านี้นะครับเดี๋ยวต้องไปหาตามเช่ามาอีกนะ <laughs> นะครับ นะครับเพราะว่าท่านก็ถือว่าสร้างไม่เยอะนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เนี่ยเพราะว่าก็แยกมาระหว่างเนื้อรุ่นโชคเนื้อนำเลิกเนื้อบูชาครูนะครับก็ถือได้ว่าน่าสะสมแล้วก็น่าใช้พกพาอาราธนาติดตัวนะครับเป็นพระที่สมถะเรียบง่ายนะครับใครติดตามผมเนี่ยต้องรู้จักหลวงปู่ทองมีนะครับเพราะว่าไปบ่อยมากนะครับ นะโอเคครับวันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับสวัสดีครับ